أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายการตัฟซีร อิบนิกะษีรนะครับพี่น้องครับ ทุกครั้งที่เรามีโอกาสนะครับได้มา เรียนได้มาศึกษาวิชาศาสนานะครับ ขอให้เรานั้นขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่า พระองค์ยังทรงให้เรานั้นมีโอกาส นะครับได้มา ศึกษาอัลกุรอานศึกษาหะดีษศึกษาเรื่องราวของศาสนาเพราะว่าหลายๆคน นะครับเขาอาจจะรวยกว่าเราอาจจะสุขภาพดีกว่าเรา นะครับแต่เขาไม่มีเวลาตรงนี้ เขาไม่มีเวลามานั่งศึกษาวิชาศาสนาอย่างเรานะครับเอาแน่เอานอนไม่ได้พี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นนะบางคนอาจจะ ร่ำรวยมหาศาลแต่ไม่รู้เรื่องศาสนา นะครับ เนี่ยมัดเทียนรับประทานให้เขานั้นเขาก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่า อะไรควรจะจ่ายอะไรไม่ควรจ่าย นะครับอะไรควรช่วยอะไรไม่ควรช่วยแยกไม่ได้เพราะไม่รู้ศาสนามีแต่สตังค์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเราจะไม่ค่อยมีสตังค์เราอาจจะรวยสู้เขาไม่ได้แต่อัลลอฮ์ยังให้เราได้รู้เรื่องราวของศาสนาอัลฮัมดุลิลละห์พี่น้อง นะชุกรต่ออัลลอฮ์ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเมื่อเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มพูนวิชาความรู้ให้กับเราอีก นะครับเมื่อเราขอบคุณต่ออัลลอฮ์ด้วยการบริจาคด้วยการให้นะให้คนรอบข้างให้ต่อสังคมอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มให้กับเราในริสกีต่างๆเพิ่มมากขึ้น ตามที่พระองค์ทรงสัญญาเอาไว้กับพวกเราเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้เราขอบคุณต่ออัลลอฮ์มากๆนะครับ อ้าวย้อนกลับมาดูตัฟซีรของเราพี่น้องครับนะอยู่ที่อายะที่103นะครับอายะที่103จากซูเราะตุลบะเกาะเราะห์นะครับ วะลาอันนะฮุม อามานูวัตตะกา นะวะลาอันนะฮุมอามานูวัตตะกาละมะซูบะตุน มินอินดิลลาฮิค็อยรุน ลาวกานูยะละมูน นะหากว่าพวกเขานั้น วะลาอันนะฮุมอามานูหากว่าพวกเขานั้นศรัทธาอีมาน นะวัตตะเกาเมื่ออีมานแล้วก็อะไรและยำเกรงและเกรงกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาละมะซูบะตุนมินอินดิลลาฮิค็อยรุน นะผลตอบแทนนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันมากมายมันเป็นความดีที่มากมาย ลาวกานูยะละมูนหากว่าพวกเขาทั้งหลายนั้นรู้ ถึงสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตะเตรียมให้กับพวกเขา นะครับแล้วมันก็จะเป็นเรื่องดีสำหรับพวกเขาแต่ในทางตรงข้ามนะอายะนี้กำลังพูดถึงเรื่องอะไรเรื่องของบุคคลต่างๆที่เขาไปเรียนวิชาไสยศาสตร์ นะครับและจากอายะนี้แหละ นะครับ และจากอายะนี้แหละครับอิสตะดัลลูบิฮี นะ และจากอายะนี้ว่าไง วะกอดยัสตะดิล บิกาลีฮิวะลาอันนะฮุมอามานูมันซะฮะบะอิลาตักฟีริสซาฮิด นะครับคือฮุกกลมของซาฮิดเนี่ยของคนใน คนที่ทำคุณไสยพวกพ่อมดหมอผีอะไรกันแล้วแต่ นะครับ ฮุกกลมของเขาเนี่ยบรรดานักวิชาการเนี่ยเห็นไม่ตรงกัน ฝ่ายที่หนึ่งบอกว่าอะไร บอกว่าคนเหล่านี้ตกศาสนาเลยกาฟารูเลย นะ เอามาจากตรงไหนเอาจากอายะนี่ว่าเราอันนะฮุมอามานูเนี่ยเพราะว่าอัลลอฮ์บอกถ้าหากว่าพวกเขาอีมานก็แสดงว่าไอ้ที่พวกเขาทำไปเนี่ย มันไม่มีอีมานเมื่อตรงข้ามกับอีมานมันมีอยู่อย่างเดียวพี่น้องมันไม่มีตรงกลางมันไม่มีว่าตรงนี้อีมานและตรงนี้กาเฟรแล้วก็มีตรงกลางด้วยไม่มีคือมันจะขวาก็ขวาจะซ้ายก็ซ้ายมันไม่มีตรงกลางเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอีมานเมื่อไหร่ ก็แปลว่าเรากูฟรแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยนะครับนักวิชาการบางส่วนยังบอกว่าอะไรบอกว่าคนที่เป็นคนทำซะเฮดเนี่ยนะครับเป็นกาเฟร นะตกศาสนาเลย นะครับ นะเป็นกาเฟรเลย กามาฮุวริวายะตุนอันอิหม่ามอะห์มัดอิบนุฮัมบันนะครับแล้วก็เป็นรายงานหนึ่งที่มาจากท่านอิหม่ามอะห์มัดก็คือ รายงานว่าอิหม่ามอะห์มัดก็ถือว่าคนที่เป็นคนทำ คุณไสยเนี่ยนะครับตกเป็นกาเฟรเลยเหมือนกัน นะครับวะกาลุตออิฟะติมินัสซะลัฟนะครับแล้วก็ ชาวสลัฟอีกกลุ่มหนึ่งวะกีละแต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าบัลลายุกัฟฟิร นะครับบอกว่าคนเราเนี่ยเป็นอะไรเป็นหมอดูเป็นคนทำซะเฮดเนี่ย นะครับเป็นหมอมนหมออะไรก็แล้วแต่นะทำสนุงเสน่ห์อะไรทั้งหมดเนี่ยยังไม่ตกศาสนาหรอก นะครับวะกีละบัลลายุกัฟวะลากินฮัดดูฮูแต่ถ้าว่า นะครับบทลงโทษคือทั้งสองฝ่ายบทลงโทษเหมือนกัน ก็คือฮัดดูฮูดอรบุอุนุกิฮี คือการเอาไปฟันคอทิ้งซะ นะครับบทลงโทษนะทั้งฝ่ายที่บอกว่าเป็นกาเฟรทั้งฝ่ายที่ไม่บอกว่าไม่ได้เป็นกาเฟรหรอกนะแต่บทลงโทษของคนที่เป็นซาฮิดเป็นซาฮิดเนี่ยคนที่ทำอะไร ทำคุณไสยทำเสน่ห์ยาแฝงทำอะไรก็แต่บทลงโทษของคนพวกนี้ก็คืออะไร เอาไปฟันคอซะ นะครับก็คือการประหารชีวิต ลิมารอวาฮุชชาฟิอีวะอะห์มัดอิบนุอัมบันรอฮิมะฮุมุลลอฮ์อักบรนาซุฟยานอันอัมบินดีนาร์นะครับโดยที่ใช้หลักไง เหมือนกับที่ท่านอิหม่ามชาฟีอีก็ดีท่านอิหม่ามอะห์มัดก็ดีนะครับ ได้รายงานเอาไว้นะครับอักบรนาซุฟยานบอกว่าซุฟยานนะครับได้รายงานจากอัมบินดีนาร์ นะ บอกว่าอะไรบอกว่านะยากูลุกะตะบะอามีรุลมุมินีนะ อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ นะท่าน คอลีฟะห์อุมัร นะครับในขณะที่ท่านเป็นคอลีฟะห์อยู่นั้นนะครับ ได้เขียนบันทึกส่งไปตามหัวเมืองต่างๆบอกว่าอานิกตุลูกุล ซาฮิรินวะซาฮิรอตินให้ทำการประหาร นะบุคคลที่ทำตัวเป็นอะไรเป็นพ่อมดเป็นหมอผี นะเป็นคนทำเสน่ห์ นะเป็นคนที่ใช้คุณไสยทั้งหมดนะครับท่านอุมัรสั่งประหารหมดเลย นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีกอละฟะกอตัลนาซะลาซะซะวาฮิรนะเขาก็เล่าต่อไปแล้วพวกเราก็ได้อะไรได้ประหารนะพวกพ่อมดหมอผีเนี่ยไป3คน นะ วะกอดอัครจาฮุลบุคอรีฟีซอฮีฮิฮิไอดอนแล้วก็รายงานเนี่ยก็มีอยู่ในบันทึกของท่านอิหม่ามบุคอรีด้วยก็แสดงว่าเป็นรายงานที่มีน้ำหนักนะครับเป็นรายงานที่เชื่อถือได้นะครับว่าท่านอุมัรเนี่ยเคยสั่งให้อะไรให้ประหารชีวิตคนที่ทำเสน่ห์นะคนที่ทำเสน่ห์คนที่ทำคุณไสย นะส่งควายธนูโอ้โหถ้าบ้านธรรมะอุ เป็นยุค อุมัรบ้านเรานี่ คงไม่แค่3คนนะครับคงจะเพลอเลยแหละนะครับทั้งอะไรทั้งไอ้ที่ทำเสน่ห์ก็ดีทำของใส่คนนู่นคนนี้ก็ดีนะครับยังมีอยู่นะบ้านเราก็ยังมีอยู่เยอะนะครับแล้วการทำเสน่ห์หรือการทำไสยศาสตร์เนี่ยมันไม่ได้ว่าแค่เรื่องทำเสน่ห์เรื่องเดียวพี่น้องนะครับมันเรื่องอะไรทำให้ เขาทะเลาะกันด้วยก็มีนะครับทำให้เขาเป็นโรคนะ เป็นโรค เจ็บป่วยก็มีทำให้หลงหลงลืมลืมก็มีนะครับมีหลายอย่างหลายชนิดเลยซึ่งเป็นอะไรเป็นเรื่องที่มันมีอยู่จริงๆและถูกบันทึกไว้ในอัลกุรอานนะครับอัลลอฮ์ทรงอะไรทรงแจ้งให้พวกเราทราบว่าเรื่องเหล่านี้มันมีและหน้าที่ของเราก็คืออะไรขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์นะครับไม่ให้อะไร ให้พระองค์นั้นทรงป้องกันเราจากการทำคุณไสยต่างๆด้วย นะครับ เอาต่อมานะครับวะกะซาลิกะซอฮะอันฮับซอ อันนะฮับซอตะอุมอันอุมมัลมุมินีน ซะฮารัตฮาจาริยะตุนละฮานะครับแล้วก็มีอีกรายงานหนึ่งนะครับว่าฮับซออุมมุลมุมินีนฮับซอนี่ก็คืออะไรคือภรรยาของท่านนบี นะครับมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนางฮับซอเนี่ยถูกอะไรถูกจาริยะก็ถูกคนใช้หรือทาสหญิงเนี่ยทำเสน่ห์ทำเสน่ห์ทำคุณไสยใส่ นะครับ ฟาอุมิรัตบิฮา ฟากุติลัตนะครับ เพราะเวลาจะถูกจับได้นะครับด้วยอะไรด้วยกับหลักฐานที่มีเรื่อยด้วยกับ คำรับสารภาพอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือมีพยานนะครับชี้นะยืนยันว่านะ ทาสคนนี้ทำเสน่ห์หรือทำของใส่ฮับซอจริงๆเนี่ยนะครับก็ถูกจับมาแล้วก็ถูกประหารชีวิตนะครับกอละอะห์มัดอิบนุฮัมบันซอฮะอันซาลาซะตินมินอัศฮาบินนบี อาซินูฟีกอตลิสซาฮิดนะครับแล้วก็มีรายงานจากท่านอิหม่ามอิบนุฮัมบันบอกว่าอะไร นะเป็นรายงานที่ซอฮีฮ์นะครับบอกว่ามีซอฮาบะห์ของนบีเนี่ย3ท่านนะทั้ง3ท่านนี้อนุญาต นะครับให้ประหารชีวิตคนที่ทำคุณไสยคนที่ทำไสยศาสตร์ด้วย นะครับอันนี้ก็คืออะไรคือเรื่องราวนะการบทลงโทษของคนที่นะทำไสยศาสตร์ทำคุณไสยให้เขารักให้เขาชอบให้เขาหลงนะหรือว่าอะไรทำเป็นรู้ดีถึงกับเรื่องอะไรเรื่องที่มันเป็นเรื่องอิมุลเกบเรื่องเร้นลับต่างๆนะของหายเอาไปหาบอกได้ว่ามันอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้นให้ไปหาทางทิศนี้นะมันซ่อนอยู่คนใกล้ตัวนี่แหละเป็นคนเอาไปอะไรต่ออะไร นะอ้างว่า รู้เรื่องที่มันเป็นเรื่องเร้นลับทั้งหลาย นะครับเรื่องที่ชาวบ้านทั่วไปไม่มีใครรู้อ้างตัวเองว่ารู้นะอย่างนี้ท่านอุมัรนะครับแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์อีกหลายๆท่านก็ เคยบอกให้ประหารชีวิตนะครับ แล้วก็มีอีกรายงานหนึ่งนะครับจากท่านอัลฮัสซัน อัลยุนดุบอัลอัซรีนะครับอันนะฮูกอละกอละรอซูลุลลอฮ์กอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮัดดุสซาฮิดอรบุฮู บิสไซฟ นะ รายงานไปถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยบอกว่าอะไรโทษนะบทลงโทษของคนที่ทำคุณไสยนี่ก็คือการ ฟันด้วยดาบก็คืออะไรประหารชีวิตคำว่าฟันด้วยดาบในที่เนี้ยไม่ใช่เอาไปฟันที่แขนที่ขานะก็คืออะไรฟันต้นคอ นะครับเป็นการประหารชีวิตซุมมะกอละลานะริฟุฮูมารฟูอันอิลลามินฮาซัลวัจนะ หลังจากนั้นก็อะไร ผู้ที่รายงานหะดีษเนี่ยก็บอกว่าอะไรเราไม่รู้เลย นะครับไม่รู้ว่ามีหะดีษนะเกี่ยวกับเรื่องเนี่ย รายงานไปถึงไงถึงนบีมารฟูอันแปลว่าอะไรสื่อไปถึงนบีเลยบอกว่านบีเป็นคนพูดเองเนี่ยอิหม่ามติรมีซีบอกว่าอะไรนะเราไม่รู้เลยนอกจากสายรายงานนี้เท่านั้นนะครับนอกจากสายรายงานนี้เท่านั้นก็คือจาก ท่านอัลฮัสซันนะครับไปถึงจากท่านยุนดุบแล้วก็ไปถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับเวลาของตัฟซีรอิบนุกะซีรในวันนี้หมดลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.